อ้าวหลังจากที่พ่อมามือนั่นเนาะน้องบาสบอกว่าท่านได้ได้ตัวเลข
แม่น
แต่ว่าก็ฝัน
ก็ฝันได้แล้ว
ฝัน อัน อันนั้นไหม
ครับฝันได้แล้ว
ฝันว่าคนไล่บ่
คนไล่ฝันว่าคนไล่
เออตอนนั้นฝันว่าคนไล่
คนไล่
แต่ก็บ่ว่ามันสิเป็นตัวเลข
แม่น
เออก็มีแต่ตีเศร้าๆไปตีอายุตีอีหยังไปนำเนาะ
แม่น
หลังจากนั้นมาก็บ่ได้มาตามกันอีกเลยก็บ่อยากมากวนน่ะนะเพราะว่าบ่อยากมากวนอยากให้มีสมาธิอยากให้หลับสบาย ให้ได้ฝันฝันหาเทีย ฝันไปแล้วเป็น โชคลาภให้กับ เอฟ ซี เพิ่น อ่าให้เพิ่นได้มีโชคลาภแล้วเพิ่นก็บ่แรงน้ำใจเพิ่นก็สิแบ่งปัน อ่า ปันน้ำใจมาหาเฮาพร้อมจังซี่นะเพราะว่าเฮาบ่มีทุน เฮาก็อาศัยว่าได้แนวทางก็เว้าสู่เพิ่นฟัง
อืม
ให้เพิ่น เป็นผู้ลงทุนให้ แบ่งปันกันไปบางคนเพิ่นก็ อาจจะบ่ได้ เอ่อมาซอยเหลือเฮาดอกแต่ว่าเพิ่นก็ หาเทียเพิ่นมีโชคย้อนเฮาเฮาก็ได้บุญแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ทางช่องก็เป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าน้องน้องน้องบาสงวดนี้ฝันว่าจังได
ก็ฝันฝันว่าไอ้
เว้าสู่ เอฟ ซีเพิ่นฟังกันนะ
ได้ใบห้าร้อยไปแลกได้สองกีบ
เอาเอาอันผู้ผู้ใดเอามาให้ใบห้าร้อย
สองห้ากีบ ใบห้าร้อยในฝันก็เงินกับของนั่นล่ะ
โอ้เงินเอามันอยู่ในถุงบ่อยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าผ้าบ่
มันอยู่มือนี่ล่ะอยู่มือเฮานี่ล่ะ
โอ้
ฝันว่า
จักจักฝันว่าจังไดแต่ว่าเห็นมีเงินอยู่ในมือแล้ว
ถือ แม่นมีเงินอยู่ในมือแล้วห้าห้าร้อย
อ๋อ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ใบห้าร้อยแม่นบ่
ใบห้าร้อย
อ๋อใบห้าร้อย บัดที่นี่
ก็เลยเอามาเอาไปแลกมันเป็นเงินกีบ
โอ้บัดนี้เอาไปแลกเป็นเงินจีบ
เป็นสองห้ากีบ
สองห้าจีบ เป็นเงินจีบเป็นสองห้าจีบ
ก็เลยว่าสองห้าละ
เป็นสองห้า
ครับ
กับกับอัน
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ติ
ห้าศูนย์ศูนย์เงินห้าร้อย
อืม
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ กับสองห้าเนาะ
กับสองห้า สองตัวกับสามตัว
อืม อืม คันคันคิดว่าเป็นเป็นโชคลาภเป็นแนวทางนี่น้องบาสคือว่าเป็นตัวใด
ก็สิเป็นสองห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าไปจั่งซี้
อืม ตัดตัดเอาเนาะ
ตัดไปจั่งซี้
ตัดเอาก็สิเป็นสองห้าห้าศูนย์ แล้วก็สิมี ศูนย์ศูนย์นำจังซี่บ่
ศูนย์ศูนย์
เออเพราะว่ามันเป็น
อ่าศูนย์ศูนย์เป็นเลขเลขห้าร้อย
มันเป็นอันนี้เนาะ มันเป็นอัน เลขห้าร้อยจังซี่ไหม
เลขห้าร้อย
เป็นศูนย์ห้าเป็นศูนย์ศูนย์ครับ
กับสองห้า เด่นสองห้า
มักสองห้าแม่นบ่
แม่นว่าสองห้ากีบ
น้องบาสเพิ่นมักสองห้าเด้อครับเด้อบาดที่นี่
ว่าสองห้ากีบ
แต่เก่าบ่เคยว่ามักอีหยังจักเทื่อ <laughs>
มัก
งวด
ความฝันนะ
งวดนี้เพิ่นมักความฝันเพิ่นเพิ่นว่ามักสองห้าว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นไปแลกเป็นเงินกีบได้สองห้า
สองห้าจี
เออสองห้ากีบอ๋อ ก็ฝันแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาแอดมินกับขอเป็นสะพานบุญให้นะครับหาจะเป็นโชคลาภนะครับ อ่าความฝันของน้องบาสนี่ก็พลาดง่ายอยู่นะครับ นี่เด้อครับเด้อ น้องบาสฝันนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินห้าร้อยอยู่ในมือแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าผู้ใดเอามาให้ นะครับ แล้วก็เพิ่นเอาไปแลก ไปแลกเป็นเงินกีบได้สองห้ากีบว่าซั่น นะครับเพิ่นก็เลยตีว่าห้าศูนย์ศูนย์กับสองห้าแต่ที่เพิ่นมักแฮงๆก็คือสองห้านะครับ เป็นความฝันของน้องบาสนะครับ เพิ่นฝัน หลังจากที่มื้อพ่อมาหาแล้วก็ฝันน้ำก้นเลยแม่นบ่
ฝันน้ำข้นเลยครับ
โอ้ยมื้อนั้นบ่ได้ฝันก็ว่าอยู่ว่าเออบ่อยากมารบกวน
ฝันน้ำข้น
อืมคันมารบกวนดูอะไรก็สิบ่มีสมาธิก็สิคิดตั้งแต่สิฝันอย่างเดียวจังซี่นะ มันสิบ่แม่น
ตั้งก่อน
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ ลงทุนนำเฮา ก็อยากให้เพิ่นโชคดี ให้ได้ ทำบุญร่วมกัน กับน้องบาสนะครับ แนวทางของเพิ่นก็ งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเนาะ
ก็บ่เข้าครับ
บ่เข้าเออ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าแต่ว่างวดฟากไปพุ่นเข้านะครับ เขาเลี้ยงกันมาสองสามงวดก็มาหลุดงวดหนึ่ง งวดนี้เข้าบ่เข้าใช่บ่ใช่เฮาจังค่อยไปพิสูจน์กันนะครับ ในวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แนวทางความฝันของน้องบาสนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ มันเป็นแนวทางนะครับทางช่องก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับน้องบาสและก็กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ได้ สื่อสารบุญไปถึงกันนะครับให้มีโชคลาภไปพร้อมๆกันนะครับ พี่น้องก็ตัดน้ำเลยนะครับเด้อตัดห้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์น้ำนะครับ หรือสิตัดสองศูนย์น้ำก็ได้เพราะว่าเงินห้าร้อยเพิ่นไปแลกได้สองห้านะครับ สองห้ากีบนะครับ นี่ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็เป็นความฝันของน้องเพิ่นนะครับ อวยพรให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นถือเรียกน้ำแหน่
มีพรเนี่ย มักอยู่ตัวนี้มัก
<laughs> ฮะ
คักอยู่
สองห้านี่บ่
สองห้านี่
มักคักอยู่
มักคักอยู่
อืม
เข้าหาศูนย์
อวยอวยพรบ่เป็นบ่
คอยถือกเนาะ คอยพี่น้องถือกเด้อครับเด้อ
<laughs> เออขอให้พี่น้องถือเด้อครับเด้อว่าซั่นเพิ่นอวยพรนี่เนี่ย <laughs> คนเว้าหน่อย <laughs> คนเว้าหน่อยคนเว้าบ่เก่งนะครับ เพราะแต่ว่าเห็นหน้าเพิ่นว่าฝันแล้วเด้อพ่อซั่น <laughs> คือนั้นได้มาตามแท้ว่าซั่นอ้าเพิ่นก็เป็นห่วง เอฟ ซี อยู่ เพิ่นฟ้าฟ้าวมาตามเอาแนวทางนะครับ ก็คงสิเป็นแนวทางที่พาพี่น้องท่านผู้ชมได้โชคดีกันอยู่ดอกนะครับ เออก็คงสิเป็นบุญต่อกันอยู่นะครับทางช่องก็ขอเป็นสะพานบุญให้ ให้พี่น้องได้โชคดีนะครับให้น้องบาสได้สื่อสาร นำเอาแนวทางไปส่งฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะขึ้น หน้าจอให้อีกเทื่อนึง นะครับ ถ้าพูดมาหัวก็ฝันเทื่อเดียวเนี่ยเห็นปะ
ฝันเที่ยเดียว
อ๋อหัวก็ฝันเทื่อเดียวเด้อครับเด้อจนว่าจะฮอดมือประกาศผลแล้ว นะครับ เอาเดี๋ยวอธิบายความฝันอีกเทื่อนึงนะครับเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยนะครับ น้องบาสเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินห้าร้อยนะครับแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอามาให้นะครับอยู่ในมือเพิ่น บัดทีนี้เพิ่นเงินห้าร้อยเพิ่นก็เลยไปแลกเป็นเงินกีบนะครับได้สองห้ากีบว่าซั่น ในความฝันนะครับ เพิ่นก็เลยว่าห้าศูนย์ศูนย์กับสองห้านะครับแต่ว่าใจเพิ่นนี่มักแฮงก็คือสองห้า นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อทางช่องก็เป็น สะพานบุญให้นะครับเป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ ก็ขอให้แนวทางของน้องบาสความฝันของน้องบาสเขาคือเก่าเด้อ เจ้าภูมิเจ้าที่ก็ได้ ให้มีโชคลาภนำกันให้ เอฟ ซี ได้เฮกันรวยกันยกช่องคือเก่านะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับสำหรับผู้ที่แบ่งปันน้ำใจให้กับน้องบาสนะครับ ฝากน้ำใจมาให้น้องบาสเพิ่นก็ได้ใช้ได้สอยซื้อข้าวซื้อน้ำกิน นะครับแต่ว่าเงินลงทุนเพิ่นบ่มีดอกเพิ่นก็มีตั้งแต่ความฝันเนี่ยมาฝากมาต้อนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงนะครับโชคโชคมันๆกับความฝันของน้องบาสนะครับเดี๋ยวมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ